วันนี้เอาทั้งนอยเอาทั้งไทยเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วรีบกดแชร์ใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบกด รอบเดียวครับไม่ไลฟ์หลายรอบแล้วครับเพราะว่าปิดกั้นเก่งมาก ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับรีบกดไลค์รีบกดแชร์1แชร์2แชร์ครับ แล้วก็กด1ขึ้นมาเพื่อเปิดการมองเห็นเพจวันนี้มั่นใจว่าลาวพัฒนาต้องมา สวัสดีกับ67คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยด่วนเลย ยังไม่แชร์รีบแชร์ครับขอคนละ2แชร์3ตัวตรงเหรอ โอ้ย ฮานอยแตก3ตัวตรง เห็นไหม368บอกแล้ววันนี้ปังปังครับรีบกดไลค์รีบกดแชร์มาเพิ่งเห็นนี่ ฮานอยปกติออก368กับ47วันนี้ให้ เม็ดเดียวช้อนเดียว638ครับ ลงให้ชัดเจนครับหน้าเพจ ตอนนี้ คลิปนี้นักติดกระแสไวรัลแล้วนะครับที่ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่156นะครับแล้วก็ตัดเล่น15 16 56ตอนนี้ คนดูทั้งหมด 260,000 งงมากเลยครับ เมื่อคืนลงคลิปนี้ไปคนเห็น 15,000 นะครับแล้วก็คลิปนี้คนเห็น 30,000 เห็นไหมครับคลิปนี้คนเห็น 200,000 นี่เห็นไหมจะเห็นตัวเลขอยู่ 260,000 นะครับอันนี้คือช่องใครอยากไปตามรีบไปตามนะครับช่องจริงช่องแท้ ช่องแท้ครับรีบกด ช่องนี้เลยใครยังไม่ตามนะครับปังมากเมื่อวานคลิปนี้นะที่ผมบอกให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่156นะแล้วก็ตัดเล่นนำที่ว่าไปได้เลขมาจากวัดวังน้ำไอ้วังชะโนดวังน้ำเขียวนะครับ คำชะโนดวังน้ำเขียว เมื่อวานนี้คนตอนที่ยังไม่เป็นดราม่านะคนเบิ้ง คนดูไม่ถึง 200,000นะแต่พอเมื่อเช้ามา ไม่รู้มาจากไหน 60,000 สงสัยงวดนี้รัฐบาล แตกแน่นอน แตกแน่นอนครับงวดนี้รัฐบาลแตกแน่นอนคิดว่าเพราะว่า ถ้าจะแตกรัฐบาลนะหนึ่งจะมีมารจะมีคนมาด่าจะมีคนมาว่า จะมีคนมีมารก่อนแล้วก็เพจคนติดตามก็จะขึ้นแล้วแอปดำตอนนี้ขึ้นปุ๊บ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 เลยเมื่อวานนี้คนติดตามแค่ 54,000 ตอนนี้มามี 55,000 แล้วคนเห็นคลิปนี้อีก 60,000 คนงงมากเลยครับจะ 300,000 แล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครตามแอปดำจะรู้งงเหมือนกัน ติดไวรัลไปเลยครับ <laughs> นี่ วันนี้ลาวพัฒนา วันที่28ครับวันนี้รัฐบาลออกแบบไหน รัฐบาลลาวฟังนี้นะวันนี้หวยลาวออกแบบไหนวันจันทร์เลขรัฐบาลออกตามแน่นอน อ่ะถ้าดูจากสถิติแล้วครับลาวพัฒนา ถ้า มันมี6มี1มี9เลขที่มันจะตามมามันจะต้องมี1มี2มี4มี5แล้วก็มี7ดูครับวันนี้ตัวไหนจะมาวันนี้มันจะมาเลขตัวเดียวกันบนล่างไหมลาวพัฒนาออกขี้ใส่ใจ2รอบแล้วนะ วันจันทร์ออก24842วันพุธออก61แล้วก็16 19นี่เป็นเลขผีเสื้อแมงกระเบื้อนะครับออกเบิดปีวันนี้มันจะออก59อีกไหม อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมขอเขียนก่อนยังว่าไม่ได้เฮ็ดลืม กลุ่มฟรีนะกดลิงก์ด้านล่างนะครับก่อนเต็ม200คนตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ วันนี้ฮานอยแตก3ตัวไปแล้วนะครับอ่ะ วันนี้ลาวพัฒนา ฟังนะวันแม่แม่พี่ๆทุกคนไม่ได้เป็นขอโทษขอไปวันนี้ลาวพัฒนาวันที่28ถ้าวันนี้ลาวพัฒนาออกแบบไหนรัฐบาลออกมาแน่ตามมาแน่1ตัวแต่ไม่รู้ว่า วันนี้เขาจะออกแบบไหนวันนี้มีเลขระวังด้วย แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาจะออกเลขตัวเดียวกันบนล่างไหมนะครับเขาออกแปลกๆมา2งวดแล้วนะครับนอกจากว่า สำนักที่ ตอนนี้มิจฉาชีพก็เยอะพวกแม่นหลังออกก็เยอะดูดีๆนะครับของผมไม่มีการแก้ไขนะครับ เมื่อกี้ฮานอยเข้า3ตัวไปแล้วเอาวันนี้เลขวิน รีบกดเด้อกลุ่มฟรีนะมี1มี2มี4มี5แล้วก็มี7เด่นวันนี้ถามว่าเด่นตัวไหนครับตอนนี้จะ600คนดูแล้วเอาวันนี้เด่นตัวไหน นะเห็นไหมถ้ากด1มันจะเปิดการมองเห็นเพจเพราะฉะนั้นกด1กดไลค์กดแชร์ไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายการแชร์ไม่ผิดกฎหมายก็ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันเอาวันนี้เด่น1กับเด่น วันนี้1 2 4 5 7เป็นเลขวินเอามาวินกันจะได้1 2 1 4 1 5 1 7วันนี้เด่นตัวไหน เด่น1กับเด่น5วันนี้เด่น1กับเด่น5วันนี้ถามว่าฟันตัวไหนครับ วันนี้มันเด่น1กับเด่น5วันนี้ ฟัน1อ่ะวันนี้ฟัน1ครับชอบ1ตัวไหนพิมพ์ขึ้นมา10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ตัวเก่า วันนี้เด่น1กับเด่น5ต้องมี1กับ5แล้ววันนี้ลาวออกแบบไหนรัฐบาลวันจันทร์ออกตามแน่นอนนะครับเพราะว่าวันจันทร์นะครับเลขหวยขนมไทยรัฐบาลออก แต่วันนี้ลาวออกก่อน แต่วันนี้มันต้องมี1ครับไม่1ก็5แต่วันนี้มันเด่น1กับ5ชอบตัวไหนขึ้นมา แล้วฟังนะส่วนรัฐบาลไทยปล่อยรอบเดียวจบไม่หลายๆรอบแล้วครับเมื่อยเหนื่อยเบื่อกับการปิดกั้นการมองเห็น เบื่อมากๆเลยครับแล้วก็เห็นเมื่อเช้าเห็นข่าวว่าไอแชร์เพลงลิซ่าก็ผิดกฎหมายโดนบล็อกโดนเฟซล็อกอะไรหนักดีนะผมไม่รู้ข่าวสารอะไรกับเขา <laughs> รอดตัวไปผมนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้สนใจอย่างจังซี่อยู่แล้วเพราะว่า อยู่กับตัวเลขก็ปวดหัวพอแหงแล้วครับตื่นมานอนอยู่จังจี้แล้วไม่ได้ไปสนใจหรอกเพลงของลิซ่าเห็นว่ามีประชาชน Facebook แชร์เพลง ลิซ่าแล้วเขาหาว่าเป็นพวกเป็นขอบเป็นแชร์ของปลอมมีไหมครับในนี้ที่แชร์ผมก็มาพูดกันแล้วเฟซล็อกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นมันก็ปิดกั้นโพสเพราะฉะนั้นเอาวันนี้วันเดียวเลย วันนี้รัฐบาลนะครับแล้วก็มีเลขธูปนำ เอาไปซื้อลาวก็ได้นะบอกแล้วนะชัดเจนแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ เฮ็ดเวียกมาได้เลยเมื่อวานนี้มี110กว่าคนแล้วก็ไม่ขึ้นเลยครับ ศูนย์แห่งเมื่อวานนี้ก็เลย บอกพัก อ่ะ วันนี้ ฟังดีๆอย่าเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างนะวันนี้ส่วนรัฐบาลวันนี้ออก วันจันทร์นะครับเด่น5กับเด่น1เหมือนกัน5กับ1นะครับงวดนี้รัฐบาลฟัน5ครับ ฟันที่5นะครับ เดี๋ยวให้ตอนจบเรา ก็ ถือว่าพลาดนะครับ อ่ะวันนี้พร้อมยังกด1ขึ้นมา ผมไม่ได้สนใจหรอกลิซ่าลิอะไรอะเพราะผม อยู่กับตัวเลขทั้งวันมันเมื่อยครับเราไม่รู้หรอกครับว่า จะออกใครจะอะไรยังไง <laughs> แต่ว่าเห็นเมื่อเช้านี้ดูข่าวครับเห็นโดนกันละนาวเลยครับ ไม่รู้จักดอก อ่ะ วันนี้ ลาวจะเด่น1กับ5ฟัน1ส่วนขนมไทยจะเด่น5กับ1ฟันที่5ขนมไทยนะเด่นงวดนี้เจาะมี57มี58 59 14แล้วก็17 3ตัวเดี๋ยวค่อยดูเอาที่ข้านพูดและข้านว่าวแล้ว <laughs> วันนี้บอกก่อนนะว่าเอาเลขธูปไปซื้อลาวพัฒนาด้วย งวดนี้ครับสีมงคลจะเป็นสี ส้ม สีเขียว อ่ะแคปลาวครับ แคปลาวเด้อ งวดนี้ลาวพัฒนาให้เด่น1กับ5ครับถามว่าเบิ้ลไหม โอ้คนเข้ารัวๆเลย <laughs> รีบเข้าละก่อนเต็มป้าดคนเข้าหลายแท้อ่ะฟังดีๆนะครับก่อนที่จะให้มันจะมีเลขระวังอยู่ วันนี้ลาวพัฒนาเลขที่น่ากลัวคือเลข2ฟังดีๆนะ เอาหมดเวลาผมแล้วไหมผมทำงานครับ ทำงาน30 นาทีครับ ผมก็เมื่อยคือกันเมื่อยตายแล้วปวดตายอย่างตอนนี้นะเฒ่าแล้วตามอายุ ว่าวไทยแน่ว่าวลาวแน่ว่าเป็นอย่างเนาะอ่ะเกินมา1 นาทีฟังนะวันนี้ลาวเลขน่ากลัวคือเลข2ถ้ามันมี2ล่ะให้ระวัง2อะไร งวดที่แล้วเนี่ยตามมาบ่ออก ตามต่อเลขบ้านผมนั่นละ เดะเอาตัวสีแดงโคโล่เลยเนาะอ่ะ26 26เด้อถ้าวันนี้ลาวมาระวังเลข2ระวัง2อ่ะเขียนแล้วนะเขียนเฉพาะในไลน์นะอ่ะ2อ่ะอีกตัวหนึ่ง ย่านมันออกวนนี่ล่ะ ถ้า2มาระวัง26กับ24อ่ะทีนี้มาแคปชุด2นะ อันนี้คือไม่ใช่ชุด เลข2มาวันนี้ก็คือเลขนี้ เพราะมันดูสถิติ มันออกสับนะครับอย่าลืมแต่ว่าวันนี้ในชุดเด่น1กับ5วันนี้ถ้าลอง2ให้ลอง26กับ24ถ้าใครไม่ชอบผ่าน2แต่กูน่ากลัวมากเลยวันนี้เลข2เอาแคป วันนี้ลาวพัฒนาครับเด่น1กับ5ฟัน1มี17 12 54แล้วก็52 3ตัวผมให้152 157เม็ดเดียว154 15เป็นคู่เด่น14เป็นตัวอัดแล้วก็54อยู่นี่วันนี้อัด14แล้วก็อัด57อัดไปครับอัดไปเลยอัดไปยาวๆ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อันนี้เมล็ดเดียวครับขนมไทยปล่อยซ้ำต่อที่ให้ไปลงตั้งแต่23นะครับอันนี้ก็คือลงไปนานแล้วนะวันที่23คือกันแล้วก็อันนี้เป็นเลขธูปวันนี้ย้ำไปซื้อลาวพัฒนาก่อน714ย้ำแล้วนะ714ในชุด ในมี17แล้วก็14แต่ไม่มี47ดวงใครดวงมันย้ำแล้วครับแล้วอันนี้คือรัฐบาลไทยปิดจ็อบไม่ไลฟ์แล้วครับเมื่อย วันนี้รัฐบาลเด่น5กับ1เจาะมี58 59 14 17อัด16แล้วก็อัด57ระวัง16กับหัวเป็น19 3ตัวให้175 761นี่ทะเบียนรถเลยน่าสิออกงวดนี้ หน้าจองวดนี้ครับแล้วเห็นไหมเลขธูปตรงใจ14กับ17ช้อนเดียวให้159ตัดเล่น อ่ะลาวพอไทยพอแล้วเอาลาววันนี้ดีกว่า แคปครับ วันนี้ลาวฟัน ไม่เบิ้ล ถ้ มันเบิ้ลวันนี้นี่แหละ1155เนี่ยแหละจัดไปฟาดตัวเดียววันนี้11 11ถ้าวันนี้เบิ้ล11เพราะวันนี้วันโกนวันนี้คิดว่าน่าจะมี1อีกแต่บอกว่ามันสิออกตัวเดียวกันบนล่างไหมเพราะว่ามันออก248แล้วก็42ใช่ไหมครับแล้วก็มาออก619แล้วก็16 16 19นะแมงกระเบื้อนะอ่ะใครยังไม่ออกไปนะครับตอนนี้มีคนยังดูอยู่ แมงกระเบื้อแมงกระดากนี่ ออกดูออกด้านไปเผาแน่กองสลากเรา ฝากไปเผาแน่ ออกคือขี่นี่ไหมโอ้ขนาดคนลาวยังด่าเลยครับจริงขนาดคนลาวยังด่าเลยออกเบิดปีออกเบิดชาตินี่แมงกระเบื้อดูนะว่ามันจะออกอีกไหม เบิงมือนี่มาสออกอีกบอแมงกระเบื้อแมงกระดาก แคปครับ แมงกระเบื้อแมงกระดากนี่ มือนี่มาสออีกบอนี่1959แล้วก็19มาสออีกบอแล้วเลขห้องผมนะออกดีดีเนี่ย เลขห้องนะออกดีดี เลขห้องที่มาพักนี่03 03หลายโพดเดี๋ยวหาว่าโอ้หลายโมงซิซื้อโซใด อ่ะเขียนให้ บ่ฮู้เด้ออกแล้วออกมาแล้วมื้อนี้ฮานอยแตก3ตัวแล้วเด้ เลขห้องครับ03ออกเลขห้องคอนโดผมก็ออกดีดีออกแล้วออกอีก แค่ แต่มื้อนี้เมื่อมักหนึ่ง โอเควันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ผู้ย่าเมตตาขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อไปแล้วสวัสดีครับ